สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาคุยกันแบบเจาะลึกนะคะ กับข้อคิดดีๆ จากหนังสือหลวงพ่อตอบปัญหา ในหมวดการครองคนครองงานค่ะ ซึ่งเอ่อรวบรวมคำสอนของพระเดชพระคุณหลวงพ่อทัตตชีโวไว้น่าสนใจมาก
ครับผมเป็นคำสอนที่ตอบปัญหาทางธรรมที่เอาไปปรับใช้ได้จริงเลยนะครับ ทั้งในชีวิตประจำวันแล้วก็เรื่องงานด้วย
ใช่ค่ะ แม้ว่าจะเป็นคำสอนที่มีมานานแล้วนะคะ แต่พอมาอ่านดูเออหลักการมันยังคมแล้วก็ให้มุมมองที่แบบน่าสนใจมากสำหรับการบริหารจัดการในยุคนี้จริง ๆ ค่ะ
ครับผม
ภารกิจของเราวันนี้ก็คือจะมาลองสกัดเอาเคล็ดลับเด็ด ๆ ในการครองใจคนแล้วก็บริหารงานให้สำเร็จกันค่ะ
ครับ คือเราจะเน้นไปที่การสกัดเอาหลักธรรมสำคัญสำคัญที่เอ่อเข้าใจง่ายๆนะครับ แต่ว่ามันลึกซึ้ง แล้วก็นำไปสู่การพัฒนาตัวเองได้จริง สร้างความสัมพันธ์ที่ดีได้ด้วย
บ้าง เรื่องแรกเลยนะคะที่ดูเหมือนง่าย แต่ว่าทรงพลังมากๆเลยก็คือเรื่องคำพูดค่ะ ในหนังสือเนี่ยมีปัญหาเรื่องคนขาดกำลังใจทำงานเอ่อหลวงพ่อท่านชี้เลยว่าคำพูดดีๆเนี่ยมันสร้างแรงใจได้ แต่คำพูดแย่ๆก็ทำลายกำลังใจได้ง่าย ๆ เหมือนกัน
ใช่ครับ อันนี้เป็นหลักการพื้นฐานเลยของการสร้างมนุษยสัมพันธ์ที่ดีเลยนะครับ การใช้ปิยวาจาที่เราเคยได้ยินกันบ่อยๆเนี่ยแหละครับ คือการเลือกใช้คำพูดที่เอ่อสร้างสรรค์เป็นประโยชน์ สุภาพ พูดด้วยความจริงใจ เมตตา อันนี้เป็นกุญแจสำคัญเลยครับ ในการทำงานร่วมกับคนอื่นให้มันราบรื่น มีประสิทธิภาพ
จริงค่ะ บางทีเราก็อาจจะลืมไปเนาะเวลาแบบกดดันมากๆอะไรอย่างนี้
ใช่ครับใช่
แล้วพอมาถึงเรื่องการประเมินคนนะคะ หลวงพ่อก็มีวิธีที่อ๋อน่าสนใจมากเลย ท่านให้ดูที่ความกตัญญูค่ะ โดยเฉพาะความกตัญญูต่อพ่อแม่ หรือว่าผู้มีพระคุณ ท่านบอกว่าถ้าพื้นฐานตรงนี้ดีนะ แม้ว่าคนนั้นอาจจะมีข้อบกพร่องอื่น ๆ อยู่บ้าง ก็ยังถือว่าแก่นแท้ข้างในเนี่ยยังดีพอที่จะพัฒนาต่อไปได้
อืม เป็นเหมือนเครื่องชี้วัดคุณธรรมพื้นฐานในใจคนเลยนะครับ ในทางตรงกันข้ามเลยนะ คนที่เก่งมากๆเลย แต่ถ้าขาดความกตัญญู โดยเฉพาะกับพ่อแม่ผู้ให้กำเนิดเนี่ย ท่านมองว่าเป็นบุคคลประเภท เอ่อเลวแท้เลย คือเป็นสัญญาณอันตรายที่คุณระวังในการคบหาหรือไว้วางใจมาก
โห ฟังดูแรงเหมือนกันนะคะ แต่ก็น่าคิดตามค่ะ
ๆ ครับ เพราะถ้าขนาดผู้มีพระคุณสูงสุดอย่างพ่อแม่ยังไม่เห็นค่าเนี่ย ก็ยากที่เราจะคาดหวังให้เขาเห็นคุณค่าคนอื่นจริง
อืม ค่ะ แต่ว่าในทางปฏิบัติจริง ๆ การจะประเมินความกตัญญูของใครสักคนในเวลาสั้น ๆ มันก็คงไม่ง่ายเท่าไหร่เนอะคะ
ๆ ใช่ครับ คงต้องเป็นปัจจัยหนึ่งในการพิจารณาประกอบกับเรื่องอื่น ๆ ไปด้วยครับ
ค่ะ ทีนี้มาดูเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างนายจ้างกับลูกจ้างกันบ้างค่ะ อันนี้ก็เป็นปัญหาคลาสสิกเหมือนกัน ท่านแนะว่าเวลาเกิดปัญหาหรือมีความกระทบกระทั่งกันเนี่ย อย่าเพิ่งไปมุ่งหาคนผิด ให้ต่างฝ่ายต่างมองข้อบกพร่องของตัวเองก่อน
ครับ เป็นแนวทางที่ช่วยลดความขัดแย้งได้ดีมากเลย ท่านให้หลักธรรมไว้สำหรับตรวจสอบตัวเองด้วยนะครับ อย่างสำหรับลูกจ้างเนี่ย ท่านให้นำหลักอิทธิบาทสี่มาใช้ตรวจสอบตัวเอง
อิทธิบาทสี่มีอะไรบ้างนะคะ
ก็มีฉันทะ วิริยะ จิตตะวิมังสา ครับ ลองถามตัวเองง่าย ๆ ว่า เราทำงานด้วยฉันทะคือความเต็มใจ ความรักในงาน หรือแค่ทำไปตามหน้าที่ แล้วเราใช้วิมังสา คือปัญญาไตร่ตรองเพื่อพัฒนางานให้ดีขึ้น หรือทำซ้ำๆแบบเดิมไปวันๆ
อ๋อ ค่ะค่ะ การตรวจสอบด้วยคำถามง่าย ๆ แบบนี้มันช่วยให้เห็นจุดที่เราต้องปรับปรุงตัวเองได้ชัดขึ้นจริง ๆ นะคะ แล้วสำหรับฝั่งนายจ้างล่ะคะ มีหลักอะไรให้ตรวจสอบตัวเองบ้างไหมคะ
มีครับสำหรับนายจ้างก็ใช้หลักพรหมวิหารสี่ตรวจสอบตนเอง เช่น มีเมตตาในการมอบหมายงานไหม ให้ค่าจ้างที่เป็นธรรมเหมาะสมหรือเปล่า แล้วก็มีอุเบกขา คือความวางใจเป็นกลาง ไม่ลำเอียง ให้ความเป็นธรรมกับลูกจ้างทุกคนเท่าเทียมกันไหม
อืม
การที่หัวหน้าทีมหรือนายจ้างมีความยุติธรรม มีเมตตาเนี่ย มันก็ช่วยสร้างบรรยากาศการทำงานที่ดีได้มากเลยครับ
ถ้าทั้งสองฝ่ายลองปรับมุมมองแบบนี้ได้จริง ๆ การทำงานร่วมกันก็น่าจะราบรื่นขึ้นเยอะเลยนะคะ
แน่นอนครับ
ทีนี้ต่อไปเป็นเรื่องการสร้างสัมพันธ์แล้วก็ชนะใจคนโดยรวมเลยค่ะ มีตัวอย่างเรื่องหมอจีนที่เอ่อน่าประทับใจมากในหนังสือ ท่านอดทนมากกับเสียงดังของกลุ่มวัยรุ่นที่ชอบมาส่งเสียงดังแถวบ้าน แถมยังใจดีรักษาคนจนฟรีด้วย สุดท้ายกลายเป็นว่าวัยรุ่นกลุ่มนั้นแหละ กลับมาช่วยดูแลความปลอดภัยให้บ้านหมอซะเอง
โอ้โห เรื่องนี้สะท้อนหลักสังคหวัตถุสี่ได้ชัดเจนมากเลยครับ
สังคหวัตถุสี่
ครับ คือการชนะใจคนด้วย หนึ่ง. ทาน การให้ ไม่ว่าจะเป็นสิ่งของ น้ำใจ รอยยิ้ม กำลังใจ สอง. ปิยวาจา ก็คือคำพูดที่น่าฟังที่เราคุยกันไปตอนแรก สาม. อัตถจริยา คือการทำตัวให้เป็นประโยชน์กับผู้อื่น และ สี่. สมานตตา คือการวางตัวสม่ำเสมอ เสมอต้นเสมอปลาย
อ๋อค่ะ
สังเกตนะครับว่ามันไม่ใช่การใช้อำนาจบังคับเลย แต่เป็นการสร้างความน่าเคารพ ความเกรงใจ ผ่านการให้ การปฏิบัติตัวที่ดีอย่างสม่ำเสมอ ซึ่งเป็นวิธีที่ยั่งยืนกว่ามากครับ ในการครองใจคน
เป็นกลยุทธ์ระยะยาวที่ดูทรงพลังมาก ๆ เลยค่ะ สุดท้ายแล้วมีอีกประเด็นที่เอ่อส่วนตัวคิดว่าท้าทายความคิดเรามาก ๆ เลยคือ เรื่องคนงานสามคนปลูกต้นไม้ในวัดค่ะ ทั้งสามคนเหนื่อยเท่ากันเลย แต่ผลทางใจที่ได้กลับต่างกันลิบลับเลย เพราะความคิดตอนที่ทำต่างกัน
ใช่ครับ เรื่องนี้น่าสนใจมาก คนแรกเนี่ยทำเพราะกลัวโดนด่า กลัวไม่เสร็จ คนที่สองก็ทำไปเรื่อยๆ ทำไปงั้นๆ รอให้มันโตไปเอง แต่คนที่สามทำด้วยใจที่อยากให้คนที่มาวัดเนี่ยได้ร่มเงา ได้นั่งฟังธรรมสบายๆ
ค่ะ
จุดนี้ชี้ให้เห็นพลังของเจตนาเลยครับ คือการทำงานอย่างเดียวกัน แม้จะเป็นงานสุจริตเหมือนกันนะ แต่ว่ามันจะเป็นบุญหรือไม่ หรือว่าจะได้บุญมากน้อยแค่ไหนเนี่ย มันขึ้นอยู่กับความคิดหรือเจตนาที่ประกอบการกระทำนั้นๆ เลย
อืม
ของหลวงพ่อเนี่ยท่านไม่ได้เน้นแค่เทคนิคภายนอกเลยนะครับ แต่ให้ความสำคัญกับการพัฒนาคุณธรรมข้างในเป็นหลักเลย ทั้งเรื่องน้ำใจ ความอดทน ความกตัญญู ปิยวาจา และที่สำคัญมากๆ คือ การวางเจตนาหรือวางใจของเราให้ถูกที่ถูกทางในการทำงานแต่ละวัน
ฟังแล้วก็น่ากลับไปสำรวจใจตัวเองจริง ๆ นะคะ ว่าในแต่ละวันที่เราทำงานเป็นนั้นเนี่ย เรากำลังสะสมบุญจากเจตนาที่ดี หรือว่าเราแค่กำลังสะสมความเหนื่อยจากการทำไปตามหน้าที่ ทั้งหมดนี้ก็อาจจะขึ้นอยู่กับแค่ความคิดที่เราเลือกใส่ลงไประหว่างทำแค่นั้นเองก็ได้นะคะสำหรับการคุยกันเจาะลึกในวันนี้ก็คงต้องหมดเวลาลงเท่านี้แล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ